นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 กรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรมศุลกากรเข้าตรวจสอบสินค้าขาเข้าที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียโดยบริษัทอินเตอร์แปซิฟิกเปเปอร์จำกัดที่สำแดงว่าเป็นเศษกระดาษน้ำหนักประมาณ 130 ตันณศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีซึ่งจากการตรวจสอบสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์พบว่าสินค้ามีลักษณะคล้ายกันทุกตู้เป็นเศษกระดาษและมีวัสดุอื่นๆปะปนเช่นกระเป๋าผ้าซองบรรจุผลิตภัณฑ์อาหารหน้ากากอนามัยผ้าอ้อมอนามัยสเปรย์กระป๋องซองยาและอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งวัสดุเจือปนที่เข้าข่ายเป็นขยะเทศบาลประมาณ 20-30% ซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้าและห้ามนำผ่านราชอาณาจักรตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้ขยะเทศบาลเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้าและห้ามนำผ่านราชอาณาจักรพุทธศักราช 2562 ทางนี้จึงได้มีคำสั่งการให้ติดตามการดำเนินคดีและส่งกลับสินค้าขยะเทศบาลกลับประเทศต้นทางโดยเร็วเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลโดยกรมควบคุมมลพิษจะประสานให้กรมศุลกากรดำเนินการกับผู้นำเข้าและจะประสานกรมการค้าต่างประเทศให้แจ้งไปยังหน่วยงานของประเทศต้นทางเพื่อเน้นย้ำกฎระเบียบในเรื่องนี้ต่อไป